มาเยี่ยมเจ้าอินซีหน่อย โอ้ไงกรุ๊ปเลย
คันนี้ก็หวยออกด้วยนี่ ศูนย์สาม
ไปไหนเจอแต่เลขนี้นะ
นู่นไง ออกมาแล้วนะ
อ้าวมาพอดีเลย ทำสีระแนงหรือยังไง
ขุดสองคันไงแล้วมันก็ขึ้นมาติดติดกันเลย ขึ้นมาทีเดียวสามคันเลย ทำไมเหมือนไม่มีดินเลย
มี ไม่มียังไง
รถพังหรือเปล่า
อ๋อสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ อากาศ
ขึ้นมาอีกแล้ว
ค่อนข้างร้อนครับ
จะได้ไปตอนไหนนี่
ก็รอให้เขามาหมดก่อน
น่ากำลังขึ้นมาอีกคันหนึ่งอีกแหละ
เดี๋ยวค่อยไปดูไอ้โม่ นู่นไงดิน
ก็มันมองไม่เห็นไง มันบัง
ปะ อู้บ่อลูกนี้ ในเรือเขาอยู่ไหน ยังไม่ลงหรือเปล่า โอ้นี่ยืนสองเลย พี่โม่ กับซานี่
ต้นไม้ต้นนี้เขาไม่เอาออกหรอ
โอ้ย ซานี่นี่เหงาหงอยเลยนะซานี่ <laughs> ไม่มีรถเข้าเลย นี่รถเข้านี่หมดเลยครับ ปุงกีใหญ่ๆ ไปไปดูพี่โม่กัน ใจกันนุยมินัวปลาโอ้ย ตกหลุมตกหลุม อืม สวัสดีไปยังทีมงานครับวอนพรัตน์ โอ้ ยังไม่ได้นั่งคันใหม่เลยเนี่ยคันเนี้ยที่วางหัววางเทอร์โบใหม่ จะฟืดฟาดขนาดไหน เออ ควบคุม control โดยจานเป้ ยังไม่ได้ไปดูหน้างานเทเลย ได้ข่าวว่าเขาเทงานใหญ่ ห้าไร่ สูงหนึ่งเมตร น่าจะเป็นสิบไร่ โอ้ รับรถเพิ่มไหม <laughs> เออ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  ไป โอ้วันนี้วิ่งง่ายอยู่ครับ เอ๊ะพี่น้อง มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาว่า คันนี้ไม่ใช่ เอฟ หก เป็นขีดหก มันต่างกันไหมครับ เขาว่าตัวนี้ไม่ใช่ เอฟ หก นะครับ มันเป็นขีดหกครับ เออ เอาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่า เอฟ หก กับขีดหกนี่ มันต่างกันไหม เออ หรือว่ามันตัวเดียวกัน เออ อันนี้เขาคอมเมนต์มานะ เออ หรือว่ามันมีขีดหกด้วย เอฟ หก ด้วย <laughs> เออ เอ เจ้าโคมาสุนี่ปลดประจำการเลยครับ น่าจะขายนะครับ ใครหาอยู่ครับ รุ่นแปด เก่านอกรุ่นแปดไป เออ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีจานเป้ จานเป้ ผมถามหน่อยว่า
ครับ
คันนี้มัน เอฟ หก หรือมันขีดหก
อันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเอขีดหกครับ
ขีดหก
ครับ
ไม่ใช่ F
ไม่
บอ
ตัวรองนั่นนี่
อ๋อ ถ้า F ล่ะ
อันนั้นมันจะเป็นตัวตัวท็อป
ตัวท็อปมันมีอะไรมันต่างกันตรงไหน
body ต่างกันเครื่อง
body ต่างนี่
เครื่อง อันนี้สี่สูบ
เครื่องอีก ฮะ
นี่เครื่องสี่สูบ
เอาแล้ว เอฟ หก ล่ะ
หกหรือเปล่า
อีไม่ใช่มันสี่สูบหมดเลยเหรอรุ่นนี้
ไม่แน่ใจกัน
นี่
แต่มัน body นะมันแตกต่างกัน
แตกต่างกันตรงไหนตรงไหนเนาะนี่สีบ่ เอ
อาจจะภายในหรือเปล่าครับ
เหรอมันแตกต่างกันตรงไหนครับพี่น้องรุ่นนี้ เอฟ หก ขีดหกนี่ ว้า
แต่ว่ามันมันก็ประหยัดอยู่ครับ
นะ อันนี้มัน ซี เอช เค ใช่ไหม ไออีสุใช่ไหม
ใช่ครับ
ซี เอช เค
ร้อยห้าสิบ
เออ
มันก็ ถือว่าประหยัดครับ
ประหยัดไหม
ประหยัด
ประหยัดกว่าคันนั้นไหม
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
มันก็ มืดวันนะสอง
หมดวันเท่าไหร่นี่
ประมาณ สามพันสามพันแปดเต็มที่
โอ้ได้กี่เที่ยวเนี่ยสามพันแปด
สองร้อยกว่า
สองร้อย
สองร้อยกว่า
ตักวันละสองร้อย
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสามสิบ้ประมาณนี้ครับ
โอ เอาไป
ถ้ารถเยอะ
รถเยอะเนาะ
แต่ถ้าไม่อันนี้ก็วันละร้อยลิตรก็พอครับถ้ารถประมาณนี้
อืมประหยัดอยู่แล้วรุ่นนี้สี่สูบ มามาแล้วพี่อ้วน มามามา น่าจะต่างกันแหละขีดหกกับ เอฟ หก เนาะ เอฟ หก นี่น่าจะท็อป อย่างที่เขาว่า เออ เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ถ้าเห็นก็โอ้ย เอฟ หก เลย <laughs> โอ้ ต่างกันตรงไหนเนาะ เอฟ หก กับขีดหกอ่ะ มันก็ดูยากนะมันต้องสังเกตแบบ เอามา ยืนเทียบกันเลยเงี้ย โอ้เสียตี รับเละเลยวันละสองร้อยกว่าเที่ยวครับ สองร้อย วันละสองหมื่นกว่าน้ำมัน ตีไปเลยสี่พันแล้วกันนะ ตีแบบตีทิ้งสี่พันไปเลย โอ้โหรถเยอะมากเลย ซานี่น่าจะตักให้อีกทีมครับทีมงานยองแยงนะครับ ส่วนคันนี้ก็ตัก ให้ทีมงานตัวเอง ไป วอนพรัตน์ อ้าว คุณคุณเว้ยคันนั้น เสียพีหรือเปล่านั่นน่ะ โอ้มาแล้วรถหล่อพี่ไม้ เสียพี ไม่ใช่พีหนีกระเจิงนะนี่พีพี่ไม้ครับ ต้องใส่แบบโรยๆนะครับนี่โรยๆ รถเต็มยังเนาะเสียตี ขอมาแจมอีกคันได้บอ <laughs> น่าจะเยอะแล้วแหละดูรถเข้าดิ น่าจะเต็มแล้วมั้งไง แต่รถเยอะนี่แมคโครก็ได้เที่ยวเยอะนะเออ ไป วันนี้ให้มันดูมุมนี้แล้วกันนะครับ มุมด้านข้างครับ มา น่าจะหมดงานแล้วมั้งฝั่งพี่ไม้นะ ยังหล่อเหมือนเดิมครับคันนี้ ใช้งานกันยาวๆเลยครับรถใหม่นะครับ ไม่ต้อง วิ่งเข้า ร้านอะไรเลยครับเจ้าของรถ ไม่ต้องวิ่งเข้าอู่เลยครับ <laughs> โอ้ บางฝุ่นเงาแล้ววะ เย้ มารอบนี้เจอครับนี่ ทั้งแรงทั้งเร็วพี่โม่นะครับเจาะทะลุนรก เอ้ย ดินโซนนี้นี่เจาะไม่ถึงดินดานสักทีครับ เออ ต้องวางแบบโรยๆยาวๆครับ ไป ใจก็อยากได้รถแบบนี้อยู่โซนโคราชสักคันนะ นะ เออ อยากได้อีกแล้ว เดี๋ยวก็มีคอมเมนต์บอกไม่ซื้อสักที <laughs> ได้แต่พูด เงินมันหายากดิ เรื่องอยากได้ก็อยากได้หมดแล้ว เออ อยากจะได้อยากจะมีแต่ไม่อยากติดหนี้ไง <laughs> ไป โอ้ นี่ต้องโรยยืนครับไม่งั้นกระดก ไอ้ดูกันแบบเต็มๆกับพี่โมครับ เอ๊ะพี่โมสองร้อยสิบมันมีหกสูบด้วยเหรอ มีไหม ไม่เคยเห็นนะ โอ้มากันแล้ว ฟูงฮีโน่ นี่เท่าแก่ขับเองครับเนี่ย ว่างก็ขับไม่ว่างก็จอด มีรถใหม่แบบนี้ก็ดีครับ คนขับก็ ขับสบาย ได้งาน งานไม่ชะงัก งานใหญ่ไว้ใจได้ ยืนสองเลยดู นี่ก็นี้คันเท่าแก่ สวัสดีครับเท่าแก่ โอ้ วิ่งไกลปะ
สายโฉพี่
ฮะ
สายโฉ
ที่ไหน
สายโฉนะครับ
อ๋อไองานนั้นไม่ได้เทแล้วนะ
นี่ครับ
รอเจ้าของ เป็นไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างสุขใจไหม ฮะ
คืออยู่ครับ
คืออยู่ <laughs> คืออยู่ไป รถใหม่เนาะ เหลืองอาราม ตอนแรกหาโกเบครับ แต่มาได้สมิตโม โกเบน่าจะออกยากครับเอ่อ น่าจะแบบ เยอะ พี่โมนี่ออกง่ายพี่โมกับซานี่นี่ออกง่าย ไป แหนบลั่นแล้วตุ๊กแก นี่ขนาดรถเยอะนะ เจ้า เจ้าโมยังต้องรอครับ ตักแป๊บเดียวครับ เออ เฉียดจงอางนิดเดียว นี่ต้องใส่โรยแบบนี้ ไป เอาลุยต่อ ลงมาบริหารปอด ขับโหมดเทสครับ ตอนนี้ร้อยชั่วโมงแล้วนะครับ พี เอ็ม เท่าไหร่ สี่พัน โอ้ อีกนานอยู่ครับ น้ำมันเต็มถังตักได้สี่วัน โอ้ ประหยัดแท้ ไป เจ้าอินซีนานนะวะ เดี๋ยวใกล้จะเอาเรือลงนะครับนะ เตรียมพร้อมแล้วครับ เอา มาแล้วครับอาฮิง ข้างบนจะเป็นทีมงานยองแยงครับ ทำ ระแนงท้ายยังสีทำยัง อ๋อ ช่วงนี้ยอมดันตูดเอาดีกว่า <laughs> รถแรงเดี๋ยวดอกจอก เราข้างไปเหมือนกันนะ เออมันก็มีที่ง่ายที่ยากครับ โอ้ทำแล้วครับข่าวจั่ว คันนี้ผมยังไม่ได้โอนเลยครับ ต่อภาษีใช้ไปก่อนครับ หาเงินโอนก่อน ไอ้ ได้กี่เที่ยวละ ไม่รู้ เห็นจานเป้บอกว่ารถยางพันเนี่ยโดนโบกช่างนะ แต่รถยางแปดเนี่ยน่าจะไม่เกิน แต่รถยางพันนี่โดนโบกช่าง อันตรายเหมือนกันนะวิ่งโซนนี้ครับ รถยางพันมันหนักไง แต่รถยางแปดมันไม่ได้หนักเท่าไหร่ครับ ช่างยังไงก็ไม่เกินครับ อ๋อประมาณนี้ครับ วันละสิบกว่าเที่ยวครับประมาณสิบสาม สิบสองนะครับ วิ่งโซนนี้น้ำมันวันละพันสอง โอ้โหรถเข้ามาต่อเนื่องเลยครับ